ถึงยังพี่ลุ้นนะ7 โมงแล้วนะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วอีก5 นาที7 โมงเขาเรียกว่า bubble ต้องจ่ายเพิ่มอีก12,000ลดราคาแล้ว โอเคในเครื่องบิน กิ้งกิ้ง ตอนนี้นะคะเรากำลังจะบินไปเชียงรายกันนะคะ แต่ว่าเกิดเหตุคือตอนนี้
ตินลืมเอาพาสปอร์ตมาด้วย
ไม่ใช่ติตินลืมพ่อกับแม่เนี่ยแหละลืม ตอนนี้กำลังเครียดกันมากเลยเพราะว่าเครื่องออก8โมงก็จริงนะ แต่ว่า7โมง45ต้องเช็คอินอะไรให้เสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา6โมง45เราก็เลยให้ Messenger เนี่ยกำลังซิ่งมาจากนนทบุรีมาสุวรรณภูมินะคะข้าม3จังหวัดก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าจะทันไหม แต่ก็กำลังคิดว่าถ้าไม่ทันยังไงก็ต้องทิ้งตั๋วแล้วเดี๋ยวซื้อตั๋วใหม่เพราะไงเราไปกันไม่ได้อยู่แล้วแล้วไม่มีลูกก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะทันไหมเนาะ
ถึงยังพี่ลุ้นนะ7 โมงแล้วนะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วอีก5 นาที7 โมง
เขามายัง
เดี๋ยวจะโทรถามให้
A few minutes later.
นี่พี่เขามาถึงแล้วทันเวลาพอดีเป๊ะเกือบไม่ทันแล้วเกือบตกเครื่องแล้วครับขอบคุณมากเลยครับเท่าไหร่ครับ
495 บาทครับลูกค้าครับ
195ใช่ไหม
ครับผม
ให้พิเศษขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเร็วมากพี่ขอบคุณครับ
สรุปแล้วว่าเราเข้าเกตทัน เย้ พี่แมสซิ่งมาให้นะคะทิปไปเท่าไหร่
ทิปไป100
600โอเคครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปเชียงราย Let's go บ๊ายบายติ๊ติ๊
ช่องลูกเรือได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณเอค่ะ
คุณเอใช่ไหมคะ คุณเอเคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนไหมคะ
ใช่ เคยค่ะ
คุณเอรู้ไหมคะว่าเสื้อชูชีพอยู่ไหนคะ
ชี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 
ชูชีพรู้ไหมคะว่าคืออะไร
ไม่รู้
ไอ้เสื้อชูชีพคืออันนี้ สมมติว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ เสื้อชูชีพมันจะลอยในน้ำ
ค่ะค่ะ
อยู่ใต้โต๊ะพี่ลองจับลงไปมันจะมีถุงถุงกลมๆ แล้วก็มันจะมีท่อลงมาตรงนี้ มันจะหล่นลงมาจากข้างบนนี้ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมีถุงอ้วกกี่อันคะ
สองอัน
<laughs> โอเคค่ะ
ขอบคุณ
พร้อมค่ะ ห้องน้ำอยู่ไหนคะ รู้หรือยังคะ
ห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
โอเคเรียบร้อยมากเครื่องบินแล้วค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก bye bye ด้วยนะติติน bye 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 เครื่องกำลังจะขึ้นใช่ไหมคะ มีเทคนิคอันหนึ่งคือติตินชอบกินน้ำแข็งใช่ไหมจะเอาน้ำแข็งอ่ะให้ติตินกินแก้หูอื้อ อันนี้เราพกมาให้ติตินกินกันนะคะติตินแข็งแข็ง แข็งแข็งไหม ติตินตินแข็งแข็ง ให้เขากลืนน้ำลายมันจะได้แบบหูไม่อื้อ เราถึงสนามบินเชียงรายแล้วนะคะ แล้วก็เรามีลูกเล็กก็ต้องคาร์ซีทแล้วก็รถตู้จ้า ติดินหลับอยู่บนรถแล้วก็มาที่วัดร่องขุน โอ้โห สวยมาก นี่มีเด็กตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาที่ที่สองคือมาเติมแรงครับ มาไล่สิงห์ นี่วิวดีมากเลย มีน้ำตรงนั้นนะ ที่ ก็มีนู่นน่าจะเป็นไร่ชา นะคะ อาหารที่เราสั่งนะคะ ออเดิร์ฟของเหนือนะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นยอดใบชาทอดกรอบ แล้วก็จะมียำเป็นยำกุ้ง อยากกินอะไรสุดรู้ป่ะ อยากกินเนี้ย น้ำพริกหนุ่มใส่บนแคบหมูเนี้ยจะกินหมดไหม อ๋อ อืม อันนี้ยอดใบชา ก็ราดกุ้งลงมา เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนนะ กุ้งตัวใหญ่แบบ เอาไม่กินก่อนเนาะเฮ้ย กินได้ไหมฮะ ชื่นใจป่ะ ชื่นใจด้วยไหม โตเป็นหนุ่มแล้วอะกิ้งกิ้ง เนี่ยครับเราก็มาสิงห์ปาร์คฟาร์มทัวร์ ราคาค่าเข้า อันนี้ตินตินไม่เสีย แล้วก็รอบต่อไปรอบบ่ายโมง ตินตินครับพร้อมไหมครับ เนี่ยครับเรากำลังนั่งรถไปดูอะไรชมสวนทัวร์สิงห์ปาร์คนะครับนี่เราได้ท้ายขบวนเลยท้ายขบวน ขอบ วันนี้ก็เล่นกล้อง มีได้รูปสวยแน่นะคนไหนฝึกไว้ลูกฝึกไว้ดีดีทำดีทำดี นี่นะคะ เรามาถึงจุดแรกตินตินยังไม่เคยให้อาหารปลาเลยนี่เราอะไปซื้ออาหารปลากัน ตินตินอะจับจับ อะเทลงไปตรงนี้นะอะพี่จับไว้ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราจะให้อาหารนะคะ นี่เขาให้อย่างนี้ตินติน ให้มามีอุ้ม เนี่ยตินตินจะให้อาหารยีราฟ ยีราฟเร็วยีราฟ ข้างบนข้างบน ดีครับนี่อ่ะ ให้มาลายให้มาลาย เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ มีมาลายข้างล่าง
เอโลกยังไม่หลับ หลับแล้ว ลบ
ฮัลโหลสวัสดีสบายกับการเดินทางสวัสดีสบายกับการเดินทาง อีกชั่วโมงตอนนี้นะคะ เราถึงอนันตราแล้วโอ้จริงๆเดินขึ้นเขามา เหนื่อยไหมฮะ โอ้ยหอบแหกเลย ไปเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าที่พักกันนะครับ ฮัลโหลเข้าห้องมาเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะรีวิวห้องให้นะคะ เข้ามาโป๊ขวามือนี่จะเป็นห้องเสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งแต่อาจจะมืดหน่อยแต่งหน้าอาจจะสีเพี้ยนได้นะคะ แล้วก็อันนี้ห้องน้ำเขาบอกว่าใหญ่ อันนี้ห้องอื้อ แล้วก็เป็นอ่างล้างหน้าคู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น built-in shower แล้วก็อันนี้เป็นที่ล้างเท้าค่ะ แล้วก็ออกมาห้องนี้
ใช่ ออกทางนั้น
อันนี้อาบแบบ see-through ก็เข้ามานี้นะคะเตียงมีช้างมาด้วย4 ตัว ตรงนี้มันก็จะเป็นห้องรับแขกเป็นแบบโซฟานั่งเล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยว เราพามาดูระเบียงกัน ก่อนไปดูระเบียงจะบอกว่าห้องนี้เป็น Family ใช่ไหม มันก็จะมีห้องนี้อีก เป็นเตียง3 ฟุตครึ่ง2 อัน แล้วก็มีห้องน้ำแยกอีกอันหนึ่งนี่นะคะ นี่จะเปิดระเบียงให้ดู เอ้ยระเบียงอยู่ฝั่งนู้น เปิดมาแล้วนะคะ
โอ
ยาวเล้ย มี2 ห้องแบบกั้นได้ด้วย
ระเบียงยาว
นี่ก็ระเบียง ซึ่งของเราเป็นวิวนี้ค่ะ วิวสระว่ายน้ำตรงนั้น ก็เห็นป่าเลย
ไม่อันนี้เขา บอกว่ามันเห็นสามประเทศ
ใช่
ก็คือประเทศไทย
ลาว พม่า ไทย
ใช่
ตรงนู้นเขาเลยเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ เพราะมันเป็นสามประเทศมาชนกัน
ใช่
ยิ่งใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปชิลแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ยเราจะไปว่ายน้ำกัน ตอนนี้ขอตัวพักผ่อนก่อน ตบหน้าใหม่ก่อนหน้าเมือก กำลังจะพาตินตินไปว่ายน้ำนะคะ หลังจากที่พ่อแม่ถ่ายแบบเสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ยสไปเดอร์แมน ว้าว เย้ เป็นยังไงบ้างครับ ดูสิ วิวสวยมากค่ะ เราจะเห็นช้างอยู่ไกลๆตรงนู้น ตินตินมาแล้วว่ายว่าคิกคิกไหม คิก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  โอ้ splash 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 เลย มาสิ มาสิ มาหามามีมา หามามีไหม มาจิ มาดิคิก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 ขึ้นมาได้เปล่า ขึ้นมาได้เปล่า โอ้ ถ้าเจอผมนั้น โอ๊ยเก่งในเข้าวิน เก่งในเข้าวิน สำหรับวันนี้ลูกหลับไปแล้วแล้วก็นอนนั่งแต่งรูปเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมอีกมากมาย เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะคืนนี้บ๊ายบาย Good morning วันนี้วันที่2นะคะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะไป อุ๊ยจริงเหรอ เราจะไปรถคันนี้ เย้ก็ตอนนี้7 โมงเช้า พี่ค่ะถ้านอกจากช้างเราจะเจอสัตว์อื่นไหมคะ
ก็ส่วนก็จะเป็นช้างเนื้อแล้วก็มีนกครับเป็นนกครับแต่ว่านกก็บางทีมันก็บินมาบางทีก็ไม่มาส่วนใหญ่เป็นนกกระยางครับ
นก อ๋อ
แต่บางครั้งมันก็ไม่มาบางทีมันก็ไปฝั่งพม่าครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆฝั่งพม่าค่ะวันนี้
ครับใช่ครับ
ดูสิแผนกต้อนรับของเรา
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะเราจะให้อาหารที่ช้าง
มาแล้วมาแล้ว
คำตูนทำไง
ต้องรอคนอื่นด้วยไหมครับ
อ๋อ อย่างนี้เหรอ โอ้เอาอีกไหมคะ โอ้ อย่าป้อนแบบนี้นะ โอเค ป้าเอาไหมลองไหมคะ
เอาเลยเอาเลยครับถ่าย
เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำให้ช้างกันค่ะ อันนี้ชื่อแม่หมู อ๋อคือตรงไหน คนจับอะ
ใส่หลังได้เลยครับ
ติจะลงน้ำเหรอครับ
ดีๆลงน้ำไหม เราไปกับช้างเหรอ
จริงหรือเปล่า
จริงไหม จริงจริงจริง
ติจับไหม
จับไหมอย่าป๊อดอย่าป๊อด
ไม่เอาเอา
เอ๊ะ พี่ช้างเปลี่ยนเลยพี่ช้างเล่นด้วย เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะกิจกรรม
เอานิ่งสีนิ่งถอย
โอ้อะทำ bye bye ได้ไหมคะ bye bye ทำ bye bye พี่ช้างเลย bye bye ไปเรากลับโรงแรมกัน bye bye ตีป่ะ ตีมามีเหรอตีช้างเหรอ ตีไหมจับไหมไม่เอาเดี๋ยวโดนพี่ช้างเอาหูฟาดอ้าตึง ตึงบอมบอมบุ้ม ตอนนี้นะคะเราจะไปห้องพักอีกอันนึงนะคะที่อยู่ที่นี่ก็คือเขาเรียกว่าบับเบิ้ลต้องจ่ายเพิ่มอีก12,000มันลดราคาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูนะทางเดินก็จะเป็นนี่เลยต้นข้าว นี่คือห้องที่จะนอนค่ะ บับเบิ้ล แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีช้างอยู่ด้วย แต่ตอนนี้ช้างออกไปข้างนอกอยู่ค่ะ ข้างในก็คือจะมีห้องน้ำเตียง แล้วก็พวกเครื่องทำน้ำร้อน แล้วก็อ่างล้างหน้าค่ะ มีแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปทำอะไรแบบในห้องหลักที่เราจ่ายไว้ด้วย <laughs> อันนี้คือมานอนดูดาว ซึ่งมันจะชมดาวได้แบบ เป็นวิวอย่างนี้เลย แล้วก็มีช้างด้วย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 3 แล้วนะคะ เรามาที่ร้านชื่อว่ามาลองโต๊ะ แค่น้ำก็อลังการแล้ว ตอนแรกผมมีนึกว่าต้มยำอ่ะดูดิ ตะไคร้พริกมะนาว ข่าด้วยมั้งเนี่ย เขาบอกว่าวิธีกินก็คือให้เอา น้ำนี้ใส่ลงไป แล้วก็คนๆอยากให้กลิ่นเครื่องพวกนี้ขึ้นมาก็ ขยำขยำอลังการมาก อันนี้คือมินิขันโตก ก็อันนี้เป็นผัดหมี่เนาะที่เราสั่งไปก็ไข่เจียวดอกอัญชัน คนนี้รอไม่ไหวแล้วมัมมัม เรามาในจุดตรงที่ซื้อของฝากนะครับ อยากได้ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มแคบหมู น้ำพริกอ่องสำหรับ10 คน
เฮ
เย้
้
เรากำลังจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เชียงรายก็
กลับแล้ว แปลกดีเนาะ
ชอบนะส่วนตัวชอบมากเลยเพราะว่ามันมีแบบไปดูช้างมัน adventure ด้วยแล้วก็ที่พักดีด้วยปกติถ้า
ใช่ไหม ใช่
adventure ที่พักก็จะไม่ค่อยแบบ
อันนี้นี่คือดีมาก
สบาย
เอาจริงๆก็สนุกมากเลยครับ
ใช่ ก็คือเล่นเยอะกินเยอะนอนเยอะ <laughs> ชอบหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
พี่ฟิน
ใช่ครับ
เรากลับบ้านแล้ว
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บ